รอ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 มันรอไม่ได้เหมือนกัน
เอ้ยน้องตกลงใครกลืนวะน้องพี่ถามเนี่ยตกลงใครกลืนวะ
รีวอรีวอรีวอ
ใครอยู่ใกล้เพื่อนหมอเพื่อนรีวอให้หมด
พูดไปก่อนนะทุกตัวใบสัตว์เด็กเขี้ยไอ้ควย
เจไม่เห็นศพที่คุณดึงมา
ตามตามตามตัวนึง
ไอ้คุย เอาศพเอาศพมากักตรงเอาศพไปกักของบ้านมันเห็นปะไกลๆสุดเลยอะ
กระจอกไอ้เหี้ยแม่งโง่จริงๆเลย ทำเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยกากควยเกิดมาก็ฟรีหาศพเพื่อนดิสินะหาศพเพื่อนดิสินะหาศพเพื่อนดิสินะหาศพเพื่อนดิ ทำเหี้ยอะไรเหี้ยเสียงทำควยอะไรเหี้ยกากแล้วไปเหี้ยกากควยอะไรควยอะไรเหี้ยกากเหี้ยแก่ไอ้เหี้ยแก่เป็นควยอะไรพูดดิเป็นเหี้ยอะไร
ตายสัตว์
มีการควยอะไรมีการควยอะไรมีการควยอะไร
มึงอย่าเกมมึงอย่าเกม
ควยอะไรตายเหี้ยกากควย กระจอกไอ้เหี้ย
อ๋อตรงนั้นไหวปะพี่น็อตกลับช่วยข้างหลังหน่อยกลับช่วยข้างหลังหน่อย
ทีไม่ได้ทีไม่ได้
เอาศพมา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 ไฟที่แรกเอาศพมาไฟลง
กระจอกไอ้เหี้ย
ไอ้โล่รอสิบดิโล่โล่โล่เอาตัวนี้ซ้ายมือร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 อ
ตรงนั้นใต้หมดยังอ่ะ ตรงตรงนั้นใต้หมดยัง
ควยอะไรเหี้ยจัดไอ้เหี้ยอย่างกากเลย
สั่นเปิดเอแต่กูสเตทฝาดโทษที่เราคนละเวทมันคนละเกตว่าที่มันดิดมาทั้งหมดมันยังเด็กๆอ่ะกูฟังแต่ขี่ตดยังมีสเต็ปกว่าไปฟังมึงก็ไปเตะกันโดนกูเตะปากมึง
ร้อยกับร้อยเออ
คุยเล่นเป็น
ตรงนั้นจุกจุกปล่อยแล้วกลับมา
แกเสือกมาเอ็ดได้แกสันดานเหี้ยอย่าเอาเป็นแบบอย่างกูไม่ให้เลสเปคไงกูมีแต่เย็ดเป็ดแต่กูฟ้องแม่มึงแน่ได้พอมึงแอบไปเย็ดเด็กแล้วกูตบมึงดังไปไม่ต้องมีเสียงเอฟเฟกต์ที่มึงดิดกูมาไม่มีราคามันยังไม่เจ็บเจ็บเจ็บไม่ใช่กี่อัดไปพ่อมึงไม่ตายมันกันโลลูนเอาสเต็ปไม่เชื่อ
โง่จริงๆนะไอ้เจ๊ไอ้เหี้ย
กูด่ามึงร้องไห้อยู่ในยูทูบมึงมาทำกลางทำซ่าในเบ้าหน้ามึงมาดูตุ๊ดไอเด็กเหี้ยมากันเป็นฝูงมึงโดนกูเก็บเรียบมึงมาเบียวเป็นเสือมึงโดนกูเด็ดเขี้ยวแล้วมึงโดนตำรวจจับไปแอบดูเด็กเยี่ยว
โง่จริงๆไอ้เหี้ยกากไอ้ควยไม่ไหวไอ้เหี้ยจริงๆเลยนะไอ้โง่ไอ้ควย
แต่ทำไมไม่โดนด่าเดี๋ยวมึงจะโดนขวดฟาดหรือจะส่งมึงอย่างดีจะเอาตำรวจไปตรวจบ้านแล้วจะวัด
โง่จริงๆไอ้เหี้ยไอ้ควยกระจอกไอ้น้อง
กูฟังทีนายดีแล้วก็เอซัที่แดกบิ๊กแล้วมันเบาพวกกูเทแคปมึงไม่มีสิทธิ์เทียบกูกลับไปนอนน้องแต่หัวจะหลดตีนให้มึงบองย้อนเปรียบกูมหาสมุทรแต่มึงน้ำคลองน้องมึงดิดกูไม่ได้ครึ่งไม่ต้องมองคอนคุยมึงโดนกูฆ่าตายแหลกเพลงมึงไม่ต้อง
กระจอกไอ้เหี้ยจัดไอ้เหี้ย
สายฟรีกูมีสกินควายแจกที่มึงโดนจานตีว่าลึกถึงงานไม้แม่ไปเด็กเหี้ยมึงมันดื้อรั้นจังมึงก็รู้ว่าละห่างว่าละ
มึงมันโง่มาก
ลงกระดาษแบบไม่เคยซ้ำกันเพราะในหัวสมองกูมีเป็น ร้อยล้านคำไอ้มึงบอกจะดิดกูก็ดิดมาไม่ต้องให้เพื่อนรอเด้งเปรียบมึงไปโกนเลยไม่สัตว์แต่กูไม่วอเด้งมึงรอเพลงกูปล่อยแต่มึงรอโยกรอเด้งเห็นมึงลั่นไม่หิวติงกูสั่นลงดินไม่นอนเล่นคือมึงคิวกูไม่ตายเพราะว่ากูมีโทเทมมึงบอกตัวเองเป็นพิษบูให้มึงเป็นแค่โกเด้นลังกู
มึงมันโง่จริง
มึงอยากกระตุกมาโดนเส้นมึงอยากทะลึ่งมึงกลัวส้นตีนเจอส้นตีนเอ็นช้ามึงโดนกูเตะกันเด้งกันดอนนี่ว่าเป็นบอลเป็นบาสต่อยเดมัดกูกูรวมเป็นชุดไปเต็มกราฟแล้วกูไล่ไปโคตรคูมึงยืนดูยืนอึ้งปากค้างกูไม่เข้าหูระวังไอ้หนูจะปากช้ำแล้วมึงยังไม่สุดกูว่ามึงหยุดดีกว่ามั้งเชิญมึงเข้ามาบูเลยทำให้รู้ว่าต่างชั้นเห็นมึงทำมาหลายปีกูฟังอีกทีมึงก็ยังกาก
ทำเหี้ยอะไรกาก
อย่างนั้นแล้วมึงแล้วยังไม่ได้ขึ้นมึงอย่าทะลึ่งมาแซะกูแล้วมึงยังกระโปรงมึงกี่ประโยคก็แพ้กูคือความมึงกากจากมึงคนละแบบเป็นแรปกูแรปกูทะเลยังมีบทแต่ตีมันกบไปแทททูปากบอกจบแต่ทำเพลงมาดิดกูกูมั่วเลยมึงมั่วสัตว์มึงกลับไปคิดดูใส่มีบทมึงเลยกระบฏมาดิดกูไอ้สัส
ทำเหี้ยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยกาก
Unders.
ทำเหี้ยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยกากกูอย่างกากเลยเหี้ยโดนกูอีโมอย่างง่ายอ่ะ
อีแจ๊ดอีแจ๊ดโดนดิอีแจ๊ดอีแจ๊ดแจ๊ด
กระจอกไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้วหมดแล้ว